รรม จะแสดงสังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ คือระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ นำสติปัฏฐาน สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สุปฏิปันโน ปฏิบัติดีแล้ว หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยตรง ก็หมายถึง บุรุษสี่คู่ หรือบุคคลสี่คู่ นับรายบุคคลเป็นแปด ดังที่ได้แสดงแล้ว คือ บุคคล ผู้เป็นโสดาบัน เป็นสกทาคามี เป็นอนาคามี เป็นอรหันต์ ที่เรียกว่าอริยบุคคล ในธรรมวินัยนี้ หรือในพุทธศาสนา อย่างต่ำคือโสดาบันบุคคล เป็นผู้ละ กิเลสได้เด็ดขาด คือสัญญชน์ได้สาม จนถึงเป็นอรหันตบุคคล ละกิเลสคือสัญญชน์ได้หมดสิ้น ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ ท่าน ผู้ละกิเลสได้ บางส่วน จนถึงหมดสิ้น ดังกล่าวนี้ จึงจะชื่อว่าสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีแล้ว และผู้ปฏิบัติดีแล้วนี้ ก็ดีแล้ว ตั้งแต่ขั้น ละสัญญชน์ได้สามแล้ว ก็ดีแล้ว ในขั้นละสัญญชน์ได้สาม แต่ว่า ยังไม่แล้ว ในการที่จะละสัญญชน์ ที่ยิ่งขึ้นไป จนถึงเป็นอรหันตบุคคล ที่เราเรียกกันว่าพระอรหันต์ ละสัญญชน์ได้ทั้งหมด ซึ่งสัญญชน์นั้นมี10ก็ละได้ทั้ง10คือทั้งหมด จึงจะเป็นสุปฏิปันโน คือปฏิบัติดีแล้ว อย่างเสร็จกิจ ไม่มีกิจที่จะปฏิบัติเพื่อละกิเลสยิ่งขึ้นต่อไปอีก จึงจะเป็นดีแล้วจริงๆ แต่แม้ในขั้นโสดาบันบุคคล ก็เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วในขั้นละสังโยชน์แล้วได้สาม ส่วน ผู้กำลังปฏิบัติ เพื่อละสัญญชน์ คือพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทั้งบรรพชิตคือผู้บวช ทั้งคฤหัสถ์คือผู้ครองเรือน ซึ่งกำลังปฏิบัติอยู่ ตาม พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็ชื่อว่า เป็นสุปฏิปัตติ คือมีการปฏิบัติดี มีความปฏิบัติดี คือกำลังปฏิบัติดีอยู่ แต่ว่ายังไม่แล้ว แม้ในขั้นที่จะละกิเลสได้แล้ว ในขั้นต้น ที่ชื่อว่าปฏิบัติดีนั่น ได้มีอธิบายไว้ ก็คือปฏิบัติดีจริง ปฏิบัติดีบริสุทธิ์ ปฏิบัติดีชอบ เป็นสัมมาปฏิปทาปฏิบัติชอบ แต่ใช้คำว่าดี ตาม ภาษาพูดที่เข้าใจกันได้ ง่าย เพราะตรงกับ คำที่ว่าดีในคำว่าทำดี เป็นต้น และเมื่อว่าถึงคำว่าดี นี้ ก็อาจจะกล่าวได้ว่า มีสาม คือดีที่เป็น โลกาธิปไตย คือมีโลกเป็นใหญ่ อันหมายถึงว่า เมื่อชาวโลก ว่าดี ก็รับว่าดีไปตาม เมื่อชาวโลกว่าชั่วหรือไม่ดี ก็รับว่าไม่ดีไปตาม เป็นดีไปตามโลก อีกอย่างหนึ่ง ดีที่เป็น อัตตาธิปไตย มีตนเป็นใหญ่ คือตนเองเห็นว่าดี ก็ถือว่าดี ตนเองเห็นว่าไม่ดี ก็ถือว่าไม่ดี อีกอย่างหนึ่ง ดีที่เป็น ธรรมาธิปไตย คือมีธรรมะคือความถูกต้องเป็นใหญ่ ตามเหตุและผลตามเป็นจริง เมื่อ เป็น ธรรมะ คือเป็นคุณที่เป็นส่วนดี เป็นกุศล เป็นบุญ ที่แท้จริง ก็ดี เมื่อเป็นอธรรม คือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม อันถูกต้อง หรือเป็นอกุศลธรรม เป็นบาป ตามเป็นจริง ก็ไม่ดี ดีที่มีธรรมะคือ มีความถูกต้อง เป็นใหญ่ ดังนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ทั้งสามนี้ ดีที่มีโลกเป็นใหญ่นั้น บางทีก็ดีจริงบางทีก็ไม่ดีจริง สุดแต่ว่าคนส่วนใหญ่ จะว่าดีหรือว่าไม่ดี แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สมัยนี้ว่าดีอีกสมัยหนึ่งว่าไม่ดี หรือว่าสมัยนี้ว่าไม่ดีอีกสมัยหนึ่งว่าดี เป็นสิ่งที่ไม่คงทนแน่นอน แม้ดีที่มีตัวเองเป็นใหญ่ก็เหมือนกัน เพราะตนเองนั้น เมื่อถูกใจชอบใจ ก็ว่าดี เมื่อไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ว่าไม่ดี ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ในคราวที่ ถูกใจ ตนได้ประโยชน์ ก็ว่าดี แต่ในคราวที่ไม่ถูกใจตนเสียประโยชน์ก็ว่าไม่ดี ก็เป็นดีที่ไม่แน่นอน ส่วนดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นั่น เป็นดีที่ถูกต้องแน่นอน แต่ว่าดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นี้ ทุกคนไม่อาจ จะรู้เห็นได้ ในเมื่อจิตใจ ยังประกอบด้วยตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ยัง มีโลภมีโกรธมีหลง จึงรวมเป็นตัวกิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ทำให้จิตนี้ ไม่ได้ปัญญาคือความรู้ที่ถูกต้อง ยังมีโมหะคือความหลง ยังมีอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น คนทั่วไป จึงมักจะ ยึดถือว่าดีหรือไม่ดี ที่มีโลกเป็นใหญ่บ้างมีตนเองเป็นใหญ่บ้าง แต่เมื่อ ได้ใช้ปัญญา ได้รู้เห็นตามเป็นจริง ตามเหตุผล ก็อาจจะได้พบดีหรือชั่วที่ มีธรรมะเป็นใหญ่คือถูกต้อง หรือว่า ได้ฟังคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ เช่นลูกที่มีพ่อแม่สั่งสอนมาว่านี่ดีนี่ชั่วตั้งแต่เป็นเด็ก และที่ครูอาจารย์สั่งสอน ว่านี่ดีนี่ชั่ว เมื่อเข้าโรงเรียน หรือว่า ได้มาฟังธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จะชี้ว่านี่ดีนี่ชั่ว แม้ว่า จะยังไม่มีปัญญาที่จะ รู้ถึงรู้เท่า ด้วยตนเอง ก็อาศัยศรัทธาคือความเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน หรือตามที่ท่านผู้รู้ เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอน ก็ได้ความรู้จักว่าอะไรดีอะไรชั่วอันถูกต้อง ดังนี้ก็เป็น ดีชั่วที่ มี ธรรมะเป็นใหญ่คือถูกต้องเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น สุปฏิปัติคือการปฏิบัติดีนั่น จึงต้องเป็นการปฏิบัติที่ต้องมีธรรมะเป็นใหญ่ และ ต้องอาศัยปัญญา และอาศัยศรัทธา ตามที่กล่าวมา เพราะฉะนั้น ทุกๆคนซึ่งเป็นผู้นับถือพุทธศาสนา จึงได้ ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่ง ก็คือ เป็นผู้นำทาง คือนำเข้าสู่ทางที่ชอบ ให้ดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบ และเมื่อดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบได้ ก็ชื่อว่า ได้มีการปฏิบัติดี